สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ได้นำเรื่องราวตำนานหงส์ยักษ์วัดห้วยลึกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาฝากทุกๆคนเลยนะครับ จะเป็นอย่างไรเชิญรับฟังได้เลยนะครับ หากใครที่ได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวภาคใต้โดยใช้เส้นทางถนนเพชรเกษม เมื่อเข้าสู่เขตตำบลหูกวางอำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็คงจะเคยได้เห็นหงส์ยักษ์สีทองตัวใหญ่ที่ตั้งยืนเด่นเป็นสง่าฝั่งถนน ขาเข้าจังหวัดอยู่ริมทางหลวงแน่นอน ซึ่งแม้จะอยู่ไกล แต่ด้วยความที่ถนนบริเวณนั้น จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นเนินและมีความสูงของหงส์ทำให้สามารถเห็นได้และยิ่งรู้สึกน่าค้นหา เมื่อหงส์ตัวนี้ตั้งอยู่หน้าวัดห้วยลึก เสมือนเป็นแลนด์มาร์กนะครับ แต่ที่จริงแล้วหงส์ยักษ์วัดห้วยลึกเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อมีจุดประสงค์ ให้คนลงมาถ่ายรูป แต่เพื่อแสดงว่ามาถึงวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วแต่อย่างใดเลย แถมยังมีตำนานเล่าขานให้น่าพิศวงเสียด้วยนะครับ ชาวบ้านอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เล่าสืบต่อกันมาว่าหงส์ยักษ์ได้ถูกสั่งสร้างโดยพระครูไพศาลเจ้าอาวาสวัดห้วยลึกอำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยใช้ทีมงานช่างจากบ้านหนองหอยเป็นผู้สร้าง โดยการนำเหล็กที่เป็นวัสดุซึ่งเคยใช้จากการสร้างทางรถไฟเก่ามาทำเชื่อมต่อเป็นโครงเหล็กและใช้ปูนโบกปั้นตามแบบที่พระครูต้องการ จนกลายมาเป็นรูปหงส์ยักษ์ที่แต่ก่อนมีสีขาว ลักษณะของหงส์ยักษ์นั้นหันหน้าออกไปทางถนนเพชรเกษม ซึ่งขนาดความยาวของปากหงส์ที่แหลมก็มากจนออกมากลางถนนเลยทีเดียว ซึ่งความจริงแล้วหงส์ยักษ์วัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถูกสร้างขึ้นมาก่อนจะมีถนน ซึ่งตอนนั้นบริเวณวัดยังคงเป็นสวนป่าและมีหมู่บ้านประปราย เมื่อมีการสร้างและขยายถนนทางหลวงจึงทำให้กินพื้นที่หน้าวัดจนบรรจบกับจุดที่สร้างหงส์พอดี ที่มาไม่แน่ชัดนะฮะ แต่วัสดุต่างๆก็ทำเอาหลายคนเริ่มจะขนลุกกันไม่มากก็น้อยนะครับ ในระยะเวลาแรกของการสร้างถนนทางหลวงเพชรเกษม เพื่อเดินทางลงใต้ เจ้าหน้าที่ต่างเคยลงความเห็นกันว่าอยากให้มีการทุบหงส์ยักษ์วัดห้วยลึกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่เพราะเป็นเสมือนจิตวิญญาณของวัดและชาวบ้านซึ่งอยู่มาก่อนที่จะมีถนน จึงไม่สามารถทำได้และยิ่งมีเรื่องราวเล่าขานชวนขนหัวลุกของหลายคนบอกต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ยิ่งทำให้ไม่มีใครกล้าไปแตะต้องหงส์ยักษ์วัดห้วยลึกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าไปกันใหญ่เลย ตั้งแต่พวกนายช่างที่ต่างก็ฝันเห็นหงส์ยักษ์ตัวนี้จะมากระทบตนที่จะรื้อถอนออกไหนจะงูยักษ์ที่อยู่บนปากของหงส์ยักษ์ด้วย แต่ที่หลายคนเจอกันมามากที่สุดในสมัยก่อน จนเล่าตรงกันคือในขณะที่กำลังขับรถผ่านหงส์ยักษ์ตัวนี้ตอนกลางคืนบนถนนเพชรเกษม ตนกลับเจอหงส์วิ่งออกมาบนถนนตัดหน้ารถจนเกือบเสียหลัก และบางคนก็ถูกระฆังบนปากของหงส์ขนาดใหญ่ตกลงมาใส่จนเสียชีวิตก็มี ในช่วงนั้นทุกเช้าชาวบ้านที่ผ่านมามักจะตกใจที่เห็นปากของหงส์มีคราบสีแดงที่เหมือนเลือดเนี่ยอยู่ตลอดนะคะ ผู้คนที่เดินทางบนถนนเพชรเกษมและผ่านหงส์ยักษ์มักจะต้องถ่ายรูปหงส์เก็บไว้เป็นที่ระลึกเพื่อเป็นจุดเช็คอินว่าตัวเองได้มาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว และหลายคนก็มักจะแวะมาจอดรถเพื่อนำดอกไม้มาไหว้ขอพรหงส์ด้วย แม้เวลานี้จะไม่มีใครประสบพบเจอเรื่องราวพิศวงเหมือนในอดีตแล้ว แต่ทุกครั้งที่หลายคนขับรถผ่านยามสนธยา หรือเวลากลางคืนเนี่ยก็มักจะรู้สึกระแวงเมื่อเห็นหงส์ยักษ์ที่อยู่ราวกับจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับทุกคนโซ่ที่ได้ล่ามหงส์ตัวนี้เอาไว้มันไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่าชาวบ้านเขาเนี่ยได้สร้างหงส์ตัวเล็กเอาไว้อยู่ที่ข้างๆหงส์ตัวใหญ่ ซึ่งมันเป็นหงส์ตัวลูกเอาไว้ข้างๆกับหงส์ตัวแม่ มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เขาต้องล่ามโซ่ตัวนี้เพราะว่าหงส์ตัวนี้มันอาจจะบินไปหาหงส์ตัวลูก หรือว่ามันอาจจะเป็นห่วงลูกนั่นเอง มันก็เลยจำเป็นที่จะสร้างหงส์ตัวลูกเนี่ยเอาไว้ข้างๆเลยนะครับ และในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีโซ่ล่ามหงส์ตัวแม่อีกแล้ว เพราะเนื่องจากว่ามันไม่จำเป็นต้องบินออกไปอีกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนานจากอดีตนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ